มาแล้วครับพี่น้องครับอีกหนึ่งคณาจารย์ที่ทุกท่านรอคอย ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยวให้พี่น้องเฮาไปพิจารณา สวัสดีครับพี่ที่ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับเมื่อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีเดินทางมาหอดมาถึงครับพี่น้องครับสองงวดที่ผ่านมาท่านอาจารย์ไม่ได้ส่งมาให้ครับส่งมาเฉพาะล่างก็ยังเดินดีเหมือนเดิมวันนี้ท่านอาจารย์ส่งบนมาให้ท่านอาจารย์บอกว่าปรับสูตรนิดหน่อย สองงวดที่ผ่านมาครับท่านอาจารย์ไม่ได้ส่งมาให้พี่น้องถามหามาเยอะพอสมควรแอดมินเมื่อไหร่ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีจะส่งหวย ห้ามซื้อบนมามาแล้วครับพี่น้องครับสิ้นสุดการรอคอยครับอีกหนึ่งคณาจารย์ที่อยู่กับแอดมินมาจะเข้าสี่ปีมีผ่านมากก็หลุดครับพี่น้องครับ สูตรทุกสูตรทุกคณาจารย์ที่ส่งมาให้มีดีแน่นอนครับถ้าคิดว่าช่องนี้มีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินและคณาจารย์ทุกคณาจารย์นี่ด้วยครับเด้อนี่ครับส่งมาแล้วครับพี่น้องครับส่งมาแล้วงวดนี้เป็นงวดเริ่มนับหนึ่งใหม่ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีบนอย่างเดียวบนอย่างเดียวเด้อครับเด้อสิบชุดเหมือนเดิมท่านอาจารย์บอกปรับสูตรใหม่นิดหน่อยวันนี้เป็นงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเริ่มนับหนึ่งใหม่ ให้พี่น้องเข้าไปพิจารณาเป็นหวยห้า เป็นหวยห้ามซื้อเป็นหวยห้ามซื้อหรือหวยลดต้นทุนนั่นแหละครับบอกว่าอะไรยังครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันว่างวดนี้ท่านอาจารย์ สิบชุดแอดมินจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบ นี่ครับพี่น้องครับหวยท่านอาจารย์ปุญญเจดีจากนนทบุรีงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับหวยห้ามซื้อบนบนอย่างเดียวสิบชุดครับสิบชุดครับพี่น้องครับท่านอาจารย์ไม่ได้ส่งมาสองงวดที่ผ่านมาพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่องพ่อพ่อแม่แม่ถามหามาเยอะบอกว่าตากิ่งกังเขามาหาแอดมินแอดมินก็รอถ่ารอคอยงวดนี้ท่านอาจารย์บอกว่าปรับสูตรมานิดหน่อยปรับสูตรมานิดหน่อยด้วยครับนะเพราะว่าสองงวดเพราะว่าก่อนที่จะไม่ได้ส่งมาสองงวดท่านอาจารย์หลุดครับท่านอาจารย์หลุดท่านอาจารย์บอกว่ามันเดินสั้นๆพอมันเดินสั้นๆแล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องจะพลาดในการลงทุนท่านอาจารย์ปรับสูตรใหม่นิดหน่อยคิดส่งมาให้แอดมินแอดมินบอกเก้าร้อยสิบให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาเริ่มงวดแรกครับนับหนึ่งใหม่ นี่ครับพี่น้องครับเริ่มงวดแรกนับหนึ่งใหม่หวยท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วยหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งแปด แปดศูนย์ แปดสี่ แปดเจ็ด สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปดและหนึ่งหนึ่งครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องครับสิบชุดเท่านั้นตรงตรงตัวกลับไม่เกี่ยวด้วยครับนะตัวกลับไม่เกี่ยวถ้ามีในจำนวนที่ว่าท่านอาจารย์กลับมามันเป็นอย่างนี้อย่างแปดสี่สี่แปดนี่คือเอาตามที่แอดมินเขียนนะครับเด้อเอาตามที่แอดมินเขียนท่านอาจารย์ส่งมาแบบใดแอดมินลงให้แบบนั้นครับไม่มีแก้ไขหวยเป็นเด็ดขาดช่องนี้ตรงไปตรงมาตรงประเด็นครับฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาวิเคราะห์ไต่ตองก่อนพี่น้องเฮาจะตัดสินใจในการลงทุนทุกครั้งจงพึงเสมอไว้ว่าหวยดับไม่มีจริงหวยดับไม่มีจริงครับพี่น้องครับหวยเด่นก็ไม่มีจริงหวยหลุดจะมีหรือไม่แอดมินบอกก้าวล่วงครับแล้วแต่พี่น้องจะพิจารณาเอาวิเคราะห์ไต่ตองเอาเยอะๆท่านอาจารย์แอดมินก็คิดว่าท่านอาจารย์กบรูคือกันนะครับเพราะว่าท่านอาจารย์มีสูตรคำนวณของท่านอาจารย์ท่านอาจารย์นี่แหละครับที่อยู่กับแอดมินมาจะเข้าสี่ปีแล้วตั้งแต่เปิดช่อง YouTube ถือว่า ยอดคนดูปังพอสมควรครับพี่น้องครับเพราะว่าท่านอาจารย์ให้มา แทบจะว่า ผ่านมากกว่าหลุดครับพี่น้องครับผ่านมากกว่าหลุดพิจารณาเอาเด้อครับเด้อวิเคราะห์ไต่ตองบ่มีไผหูจริงอีหลีครับพี่น้องครับ แอดมินบอกเก้าเราซิปให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาท่านอาจารย์ท่านตัวเลขมากครับพี่น้องครับท่านมาให้แอดมินแอดมินท่านต่อให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาวิเคราะห์ไต่ตองพิจารณาเอาเยอะๆการลงทุนมีความเสี่ยงถ้าพี่น้องคิดว่าโอ้ยแอดมินข่อยคือหมากแห้งแท้เลขงวดนี้ ข่อยคือหมากแห้งแท้แอดมินสี่เจ็ดและสี่ศูนย์ข่อยคือหมากแห้งแท้ถ้าพี่น้องจากพี่น้องจะซื้อ ลอตเตอรี่ห้าใบไก่พี่น้องลดต้นทุนลงมาเหลือแค่ใบหนึ่งสองใบก็พอนะครับเด้อเป็นอย่างจังวาจังสั้น ถ้า พี่น้องเฮาชอบถ้าพี่น้องเฮาบ่สื่อซะเลยก็เป็นไปบ่ได้ครับพี่น้องครับเพราะอะไรถ้ามันออกมามันจะเสียสิทธิ์ปัจจุบันแอดมินเป็นน้ำเจ้านั่นละเจ้าบอกข่อยว่า หวยห้ามซื้อบน ข่อยก็เลยบ่ซื้อข่อยมาซื้อล่างแทนหวยออกบนอย่าไปคิดจังสันนะครับเด้อแอดมินบ่ได้ให้พี่น้องซื้อบ่ได้ให้แอดมินบ่ได้บอกว่าบ่ให้พี่น้องซื้อได้ครับแอดมินให้ซื้อแต่ซื้อน้อยๆจากพี่น้องจะลงทุนบนฟ้าห้าร้อยก็ให้พี่น้องลดต้นทุนลงมาเหลือแค่ห้าสิบบาทเหลือแค่ร้อยหนึ่งก็พอถ้ามันออกมามันก็ไม่เสียสิทธิ์เข้าบ่ได้เต็มหมักเต็มมวยก็เป็นจริงครับพี่น้องครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับถูกดีกว่าไม่ถูกซะเลยให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาเด้อครับเด้อพิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนพี่น้องเฮาจะลงทุนก่อนพี่น้องเฮาจะ ในการตัดสินใจเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านครับพี่น้องครับ เงินอยู่ในกระเป๋าของท่านถ้าท่านซื้อมันก็เป็นการลงทุนของท่านถ้าท่านได้มันก็เป็นเงินของท่านแอดมินมีหน้าที่หาคณาจารย์ที่ให้ลดต้นทุนให้มากที่สุดแอดมินปฏิฐานไว้แล้วว่าช่องนี้จะเป็นช่องที่ลดต้นทุนให้มากที่สุดแอดมินก็พยายามหาท่านคณาจารย์เรื่อยๆครับพี่น้องครับแต่แอดมินบอเอาท่านอาจารย์ที่สเปะสปะเป็นเด็ดขาดก่อนแอดมินจะเอาคณาจารย์มาลงให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิ่ง แอดมินต้องกลั่นกรองก่อนอย่างน้อยๆต้อง สามถึงสี่ งวดครับพี่น้องครับถึง แอดมินถึงมั่นใจถึงจะเอามาลงให้ พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาบ่แม่นว่าท่านอาจารย์ท่านใดส่งมากกะสิลงอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ครับจะเอายอดคลิปจะเอายอด ให้ปังเป็นไปไม่ได้ครับพี่น้องครับเพราะว่าแอดมินก็เป็นคนซื้อหวยเหมือนกันที่ไปซื้อหวยแบบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำซื้อหวยแบบสเปซสปะบ่เป็นผลดีครับไม่เป็นผลดีเป็นเด็ดขาดเงินทองหายากเหลือเกินครับเศรษฐกิจฝืดเคือง เงินออกมากกว่าเงินเข้า กับสวัสดี เอ ซี เก่า เอ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมกับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินไก่แอดมินน้อยได้ดีเสมอมาฝากนี้ด้วยกับได้ช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่มินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำรวยๆให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาคุณบารักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ